ผมบ่ได้ใส่บีเลยพี่น้อง เพราะว่าเอาขมจากเพี้ยเอา ผู้ใดมักขมก็สามารถเติมได้ครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอโทษขออภัยอีหลีนะครับสำหรับคนที่บ่กินเนาะ เกือบความ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง มื้อนี้ผมพาพี่น้องมาเฮ็ดลาบเนื้อพี่น้อง ได้เนื้อสัน เนื้อขา เครื่องใน แล้วก็หอมที่ผมซอยมาแล้วจะมีต้นหอมแล้วก็หอมป้อมแล้วก็ใบมะกรูดครับ ซอยรวมกันมา มื้อนี้จะพาพี่น้องมาปรุงพี่น้อง ง่ายๆแซ่บๆครับ เฮ็ดบ่ยากครับ ในหม้อก็จะมีเพี้ยที่ผมต้มไว้แล้วนะครับ มามาเบิ่งวิธีการปรุงกันครับ ที่ซอยไว้มาลงเลยนี่ครับ ผู้ใดบ่มักเพี้ยก็บ่ใส่ก็ได้เด้อครับพี่น้อง นี่เครื่องในครับใส่ลงไปเลย ผงนัวใส่ก่อนเลยครับ อันใดใส่ก่อนใส่หลังก็คนใส่กันคือเก่าครับใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย น้ำปลาครับใส่หลายแน่เพราะว่าผมจะได้ใส่เลือดนำไปน้องแต่งสีสันข้าวคั่วคั่วเองใส่หลายหอมครับ แล้วก็พริกพริกเนี่ยใส่หน่อยๆครับเพราะว่ากินกับเอา มีพริกสดมันมีพริกสดครับนะแล้วก็เติมสีสันนะครับนี่ใส่ลงไปเลย สุดท้ายนี่ครับ หอมที่เราซอยไว้ครับ แล้วก็ใบมะกรูดอยู่ทางใต้ด้วยนะครับใบมะกรูดหั่นฝอยๆแบบนี้ครับโอ้หิวข้าวขึ้นมาทันทีครับ คนเลยพี่น้องเครื่องหม้อผมบ่ได้ใส่บีเลยพี่น้อง เพราะว่าเอาขมจากเพี้ยเอา ผู้ใดมักขมก็สามารถเติมได้ครับ ครับ ผู้ใดมักใส่เกลือก็สามารถใส่ได้ อันนี้ผมบ่ได้ใส่นะครับ เอาเป็นน้ำปลาพอ หอมข้าวคั่ว กับใบมะกรูดครับ เรียบร้อยครับพี่น้องไปแซ่บๆนำกันนี้ เรียบร้อยครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอโทษขออภัยอีหลีนะครับสำหรับคนที่บ่กินเนาะ เต็มถาดพอดี ติบเข่าอยู่นี่ครับมาบานเลย นี่ครับพริกสดเก็บสดๆจากต้นครับ ผมเลยบ่ใส่พริกผงหลาย เมนูแซ่บๆครับมื้อนี้ โอ้ เด้อครับคลิปน้ำลูกน้ำหลาน ขอให้คลิปแห้งๆปังๆครับ เอา ขี่รถไปซื้อเมื่อเช้าเนี่ยแต่เช้าๆพี่น้อง อายหมอกกำลังลงเลย ผักเนี่ย สดๆเลยพี่น้อง เก็บจากนี่แหละครับนาทั้งหน้าผมเนี่ย ปลูกไว้กินเองครับ ทั้ง ผักกาดหิน หอม โอ้หลายอย่าง เดี๋ยวผมถ่ายพี่น้องเบิ่ง นี่ครับเห็นบ่ มีทุกอย่างครับ สามารถเก็บกินได้เลย มา มะเขือน้องสาธุเก็บ เด็ดทุกมื้อครับตื่นมา เด็ดมื้อละหน่วยเบิดละมั้งต้น เนื้อครึ่งโลครับ หลายคัก ท้ายครับ แซ่บ จังได๋ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ชายหล่าด้วยครับพี่น้อง มื้อนี้ได้ลาบเนื้อแซ่บๆกับผักสดๆเก็บหลังบ้านครับอยู่ทางหน้าครับนี่แหละ มื้อนี้นั่งกินอยู่ใต้ต้นใต้ต้นบักนาว คือเก่าเผ็ดเผ็ดและลิ้นรัวครับ ขอโทษขออภัยสำหรับคนที่บ่กินดิบนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม